สวัสดีครับแฟนคลับทุกท่านนะครับวันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ ศึกมวยไทย 7 สีนะครับประจำวันอาทิตย์ที่ 4 เมษายน พุทธศักราช 2564 นะครับ เวทของรายการนั้นเป็นการชิงแชมป์รุ่น 140 ปอนด์ที่ว่างนะครับระหว่างเจ้า ตะเภาแก้วสิงห์มาวินครับกับศิวกรเกียรติเจริญชัยนะครับ ชิงแชมป์รุ่นซุปเปอร์ไลท์เวทนะครับ 140 ปอนด์ แต่ว่าทั้งคู่ตกลงชกกันที่น้ำหนัก 139 ปอนด์นะครับ ตะเภาแก้วนี่เป็นศิษย์เอกของเสี่ยหนึ่งสิงห์มาวินนะครับอายุ 19 ปี จากป่าบอนพัทลุงนะครับ ตะเภาแก้วสิงห์มาวินเนี่ยเคยชิงแชมป์ รุ่น 135 ปอนด์ของเวทีมวยช่อง 7 สีนะครับ ช่วงวันที่ 20 ตุลาคมพุทธศักราช 2562 นะครับช่วงนั้นตะเภาแก้วก็อายุ 17 ปีนะครับ ก็ขึ้นไปก็พ่ายความเก๋านะครับพ่ายฝีมือของทางด้านสิทธิศักดิ์ เซ็งซิมอิวยิมแล้วก็ชวดแชมป์ไปนะครับฟอร์มหลังของตะเภาแก้วสิงห์มาวินก็มีชนะคะแนนโลโบภูเก็ตไฟท์คลับ แล้วก็มาชนะคะแนนยอดเหล็กเพชรออัจฉริยะนะครับ วันนั้นขึ้นมาเป็นรองยอดเหล็กเพชร 2152 เลยนะครับแต่ว่าใช้ความใหญ่นะครับเดินจับเดินตีนะครับเดินบี้เดินบด ยอดเหล็กเพชรออกอาวุธไม่ถนัดครับลูกๆเตะขาต่อยหมัดออกไม่ได้นะครับเพราะว่าตะเภาแก้วเดินถึงตัวตลอด สุดท้ายก็ตะเภาแก้วพลิกชนะคะแนนขาดลอยท้ายๆนะครับใหญ่ยาวกว่าเยอะ พอสุดท้ายก็มาขึ้นชั้นนะครับกับ1ล้านเล็กจิตเมืองนนท์นะครับ ขึ้นไปก็เดินจับทีของตีเหมือนเดิมนะครับแต่ว่า มาพลาดโดนหมัดโดนศอกนะครับทำให้ตะเภาแก้วนี้แตก เป็นแผลอันตรายครับยกที่2นะครับ กรรมการก็จับให้แพทย์ตรวจดูนะครับยก3เนี่ยครั้งแรกก็ชกได้นะครับ พอชกได้เข้าไปก็ไปแลกหมัดแลกศอกเดินจับตีเหมือนเดิมครับ1ล้านเล็กเก๋าพอตัวครับ วางแข้งขวาแล้วก็ต่อยหมัดฟันศอกทำเอาแผลแตกเพิ่มขึ้นอีกนะครับ กรรมการก็จับให้แพทย์ตรวจดูอีกครั้งนะครับพอดูเห็นว่าอันตรายนะครับก็ ยุติการชก1ล้านเล็กจิตเมืองนนท์ชนะน็อกไปในยกที่3นะครับ เจ้าตะเภาแก้วสิงห์มาวินเนี่ย19 ปีจากป่าบอนพัทลุงนะครับเขาในแข็งแกร่ง เป็นศิษย์เอกของทางด้านเสี่ยหนึ่งสิงห์มาวินนะครับมีทางด้านเจนณรงค์ ตอทักษิณลุงกิจปอลุงโลด แล้วก็ตะเภาทองนะครับพี่ชายเป็นคู่ปั้มคู่ลุงนวมให้นะครับ แล้วก็ทางด้านเจนณรงค์กับลุงกิจก็มี โปรแกรมชกในเดือนเมษายนเนี่ยนะครับ ก็ช่วยกันปั้มช่วยกันรุมนะครับช่วยกันซ้อม ครับทางด้านตะเภาแก้วสิงห์มาวินวันนี้รูปร่างดีครับใหญ่เต็มเวทเต็มน้ำหนักครับ139 ปอนด์เป็นน้ำหนักที่โชคดีและทางด้านเซียนหนึ่งนะครับไฟนี้ให้ทางด้านยอดมวยในอดีตนะครับ9ล้าน9วิชิตนะครับแล้วก็นำศักดิ์ยุทธการกำธร เด่น9แสนนะครับอดีตแชมป์โลกเนี่ยมาช่วยเทรนให้นะครับ ทางด้าน9ล้าน9วิชิตเนี่ยกับนำศักดิ์น้อยในหุ่น รูปร่างนะครับเหมือนกันกับตะเภาแก้วนะครับเชิงการชกคล้ายๆกัน แต่ว่า9 ล้านนี่จะมีลูกหนักลูกแรงครับมีอาวุธนำในการเดินจับเดินตีนะครับ แล้วก็ให้ทางด้านนำศักดิ์น้อยยุทธการคำธรนี่มาสอนเหลี่ยมสอนเชิงเพิ่มเติมให้นะครับ หลังจากที่เดินจับเดินตีแบบไม่ค่อยมีอาวุธนำศักดิ์น้อยก็มา train มาเพิ่มเติมในส่วนนี้นะครับแล้วก็มีทางด้านเด่น900,000เนี่ยมา train หมัด train ศอกให้เพิ่มเติมไปนะครับ ไฟนี้เป็นอีกไฟหนึ่งที่สำคัญในชีวิตของด้านตะเภาแก้วนะครับ อนาคตวันนี้ถ้าได้แชมป์นะครับ139 ปอนด์นะครับแชมป์140 ปอนด์เนี่ยต่อย139ก็มองถึงอนาคตอันสดใสในนักมวยเงินแสนในอนาคตนะครับสำหรับ ตะเภาแก้วสิงห์มาวิน เด็กหนุ่มอายุ19 ปีจากป่าบอนนะครับ มาถึงทางด้านคู่ชกนะครับศิวกรเกียรติเจริญชัยนะครับจากละงูสตูลนะครับ น้ำหนักเนี่ย139 ปอนด์นะครับก็เป็นน้ำหนักปล่อยๆขึ้นมาสบายๆนะครับ ปกติน้ำหนักปล่อยๆก็อยู่ที่ประมาณ67 กิโลนะครับ 67.5 ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าศิวกร ความสูงก็170 เซนติเมตรอายุ22 ปีนะครับซ้อมอยู่กับทีมงานเสี่ยแขก PK นะครับ ประมาณ10 กว่าไฟแล้วนะครับมาอยู่กับเสี่ยแขก ศิวกรเนี่ยเป็นมวยที่มีอาวุธหนักแรงนะครับฉลาดหลักเหลี่ยมดีเข่าในแข็งแกร่งครับหนักแรงคมทุกลูก ฟอร์มหลังของทางด้านศิวกรก็มีแพ้คะแนนทักษิณเล็กศิษย์อโนไทยนะครับแล้วก็มาชนะคะแนนนักรบแฟร์แท็ก หรือเจ้าแก่นสวนศศิประภายิมที่ช่อง7 สี ไฟสุดท้ายก็ไปชนะคะแนนธนนชัยแฟร์แท็กนะครับ เป็นมวยที่มีอาวุธหนักแรงครับฉลาดหลักเหลี่ยมดีนะครับบารมีของเสี่ยแขก ที่ช่อง7 สีก็ไม่ธรรมดานะครับมีคู่ปั้มคู่รวมเยอะแยะนะครับค่ายนี้การฟิตซ้อมมาตรฐานนะครับการบำรุงถึงนะครับเยี่ยม แล้วก็สวัสดิการไม่เป็นรองค่ายใดในเมืองไทยนะครับค่าย PK ของเสี่ยแขก วันนี้มาเจอกับทางด้านตาเภาแก้วสิงห์มาวินรุ่นน้องนะครับ มาจากใต้ด้วยกัน ทางด้านศิวกรนี่เหลี่ยมจัดจ้านนะครับถอยตั้งรับตีนขวาเนียนนะครับ มีเหลี่ยมกระตุกมีลูกฉลาดนะครับสำหรับทางด้านศิวกรเกียรติเจริญชัย วันนี้ ทางด้านตาเภาแก้วสิงห์มาวินรุ่นน้องนะครับก็คาดหวังอย่างยิ่งว่าจะคว้าแชมป์ได้สักเส้นในชีวิตนะครับสำหรับตะเภาแก้ว แต่ว่าวันนี้นะครับการจะเดินมาจับตีปั้มตีหรือมาชิงแชมป์ กับทางด้านศิวกรเนี่ย ฝีมือเป็นรองพอสมควรนะครับสำหรับทางด้านตะเภาแก้ว ศิวกรนี่ฝีมือดีกว่า การผ่านมวยเบอร์มวยนี่ไม่ธรรมดานะครับแต่ว่าช่วงหลังๆทางด้านตะเภาแก้วก็สดขึ้นมานะครับเริ่มผ่านมวยเบอร์ใหญ่มาเช่นกันนะครับ วันนี้ต้นๆเนี่ยศิวกรไปก่อนแน่นะครับฝีมือดี ฉลาดหลักเหลี่ยมดีนะครับ แล้วก็วันนี้เนี่ยตะเภาแก้วไม่ได้สู้เฉพาะฝีมือของทางด้านศิวกรนะครับ มาเจอหน้าเสือเสี่ยแขกที่ช่อง7 สี ไม่เป็นรองใครนะครับ เจอฝีมือของศิวกรเจอความฉลาดของศิวกรแล้ว ยังจะต้องมาต่อสู้กับหน้าเสือของเสี่ยแขกที่ช่อง7 สีนะครับ แต่ผมยังมองว่า ทางด้านตะเภาแก้วสิงห์มาวินนะครับวันนี้อายุ19ปี ร่างกายดูใหญ่ดูแกร่งนะครับ และช่วงหลังๆเนี่ย การผ่านมวยถือว่าใกล้เคียงกันนะครับ ผ่านเบอร์ใหญ่ๆน้ำหนักนี้ต่อยเป็นประจำนะครับผมมองว่าเป็นมวยที่น่ารองพอสมควรนะครับ ถ้าต้นๆเนี่ยฝีมือทางด้านศิวกรนี่ดีกว่านะครับมีโอกาสไปก่อนนะครับ แฟนคลับผมก็รอจังหวะนี้นะครับรอจังหวะที่ศิวกรเนี่ยราคาไหลต่อศิวกร ผมอยากแนะนำให้ช้อนรองนะครับรองไปที่ตะเภาแก้วนะครับ ไฟนี้ซ้อมดีร่างกายดีนะครับอาวุธหลากหลาย ผมว่าเดินจับเดินตีเดินบี้เดินเบียดไปนะครับแล้วก็มีอาวุธนำมีอาวุธหลากหลายวันนี้ ลุ้นเบียดผ่านท้ายๆนะครับ ได้ใหญ่นะครับได้หนา กระดูกการผ่านมวยถึงจะเป็นรองนิดหน่อยนะครับแต่ว่าวันนี้ ผมมองดูแล้วมีโอกาสที่จะคว้าแชมป์ครับสำหรับตะเภาแก้วนะครับ ผมอยากให้ลงทุนลองไปที่ตะเภาแก้วแพ้ชนะนะครับมวยตัวนี้ มีโอกาสออกตัวบังทุนนะครับ มีโอกาสออกตัวบังทุน ผมมองว่าถึงเวลาแล้วที่ทางด้านตะเภาแก้วจะคว้าแชมป์มาประดับเอวนะครับมาคาดเอวแล้วก็ประดับค่าย ประดับบารมีของเสี่ยหนึ่งสิงห์มาวินครับ คู่เอกนี้ผมให้ลงทุนลองไปที่ตะเภาแก้วสิงห์มาวินครับ ผมจะมาลองเปรียบเทียบมวยคู่นี้ให้ดูนะครับระหว่างเจ้าศิวกรกับตะเภาแก้วนะครับ ทางด้าน หน้าเสือนะครับหน้าเสือของ เสี่ยหนึ่งกับเสี่ยแขกนะครับที่ช่อง7 สี ใกล้เคียงกันนะครับใกล้เคียงกันตัวเงินนะครับก็ใกล้เคียงกัน แต่ว่าเสี่ยหนึ่งนี่ก็จะหนักอยู่พอสมควรนะครับทีมงานของค่ายสิงห์มาวินนะครับที่ช่อง7 สี อายุของศิวกรก็22นะครับตะเภาแก้ว19นะครับ ความสูงความใหญ่นะครับ น้ำหนักเป็นทางด้านตะเภาแก้วได้เปรียบนะครับน้ำหนัก139 140เนี่ยเป็นน้ำหนักที่ดีนะครับต่อยเป็นประจำส่วนศิวกรนี่อยู่ที่น้ำหนัก135 137ประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็ปล่อยขึ้นไป139มองดูว่าเสียเปรียบน้ำหนักพอสมควร แต่ว่ากระดูกการผ่านมวยนะครับกระดูกการผ่านมวยเนี่ย ศิวกรดูดีกว่านิดหน่อยนะครับเป็นมวยเก๋ากว่านะครับ ส่วนทางด้านตะเภาแก้วในช่วงหลังก็ดีวันดีคืนนะครับกระดูกใกล้เคียงกันนะครับเริ่มสร้างกระดูกขึ้นมาใกล้เคียงกัน ความสูงนะครับ ศิวกร170นะครับ ตะเภาแก้ว170กว่านะครับน้ำหนักปล่อยๆนะครับ ศิวกรนี่ 67.5 นะครับประมาณ67กิโลกว่าๆ แต่ทางด้านตะเภาแก้วนี่68เข้า69เลยนะครับ เพิ่งดูเผินๆเนี่ยเป็นทางด้าน ตะเภาแก้วได้เปรียบพอสมควรครับหลายอย่าง แต่วันนี้ราคาเรทเปิดมาเป็นรองนะครับผมจึงมองว่าน่ารองตะเภาแก้วครับ แล้วก็ไฟนี้มียอดมวยนะครับมาช่วยเทรน ช่วยเสริมสร้าง กระดูกเชิงมวยนะครับ และก็การฟิตซ้อมไฟนี้เนี่ยของทางด้านตะเภาแก้วเนี่ยดีนะครับ มีทางด้านเจนณรงค์ ต่อทักษิณ เจ้ารุ่งกิจบอรุ่งโรจน์นะครับแล้วก็พี่ชายครับตะเภาทองเนี่ย มาช่วยปั้มช่วยลงนวมให้นะครับซึ่งทางด้านเจนณรงค์กับรุ่งกิจก็มีโปรแกรมชก ในไม่นานนะครับมีโปรแกรมกันหมดนะครับมา ช่วยกันปล้ำช่วยกันลงนวมฟิตซ้อมเนี่ย ดูร่างกายครั้งนี้แกร่งขึ้นเยอะนะครับแกร่งกว่าเดิม แล้วก็น้ำหนักรูปร่างเต็มเวทครับไฟนี้ ราคาเรทเปิดมาเป็นรองศิวกรนะครับน่ารองมากครับ ต้นๆก็รอให้ราคาไหลนะครับยิ่งราคาไหลไปไกลเท่าไหร่ยิ่งน่ารองครับ ต้นๆยก1ยก2แล้วก็ต้นยก3นี้ถ้าราคาเป็นรองนะครับ ช้อนรองตะเภาแก้วนะครับมีโอกาสออกตัวบังทุนนะครับ และมีโอกาสแซงนะครับแซงพลิกชนะด้วยนะครับเพราะว่าวันนี้ตะเภาแก้วกระดูก เริ่มใกล้จะถึง หน้าเสือตัวเงินไม่เป็นรองนะครับแล้วก็วันนี้ได้ใหญ่นะครับการฟิตซ้อมดีนะครับแฟนคลับก็ ถ้าชอบนะครับก็เข้าไปตามผมนะครับ หาจังหวะที่เป็นรอง ลองมาเนื้อๆเน้นๆหนักๆเลยนะครับผมว่ามีโอกาสลุ้น กินสองข้างหรือลุ้นชนะได้นะครับสำหรับตะเภาแก้วสิงห์มาวินนะครับ ท้ายนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณพี่วุฒิเป้าเปี่ยมทรัพย์นะครับจากฉะเชิงเทรา และก็น้องชายนะครับอมรสแกราบจากลพบุรีนะครับ ซึ่งทั้งสองท่านเห็นคลิปผมในอีก YouTube หนึ่งนะครับ ทำการเข้าสอนตามโครงการแดนะครับการต่อต้านการใช้สารเสพติดในเด็กนักเรียน และก็ต่อต้านการใช้ความรุนแรงต่อเด็กและสตรีนะครับโดยเน้นที่นักเรียนชั้นป .5 และป .6 นะครับทั้งสองท่านเห็นในคลิปก็มองเห็นว่าเป็นโครงการดีๆนะครับซึ่งมีให้กับเยาวชนผู้ซึ่งจะเป็นอนาคตของชาติต่อไปนะครับ ก็ได้ร่วมโอนเงินมาช่วยสนับสนุนตามโครงการนะครับเป็นค่า ตุ๊กตาค่ากระเป๋านะครับค่าปากกาตามโครงการแดนะครับแล้วก็เป็นค่าอาหารเลี้ยงให้กับเด็กๆนะครับเป็นขนม เป็นนมเป็นน้ำขวดนะครับในวันที่เด็กๆมาปิดโครงการที่โรงพักนะครับก็ขอกราบขอบพระคุณมาณที่นี้ด้วยทั้งสองท่านนะครับขอให้บุญกุศลและความเมตตาที่ท่านมอบให้กับเด็กๆจง ดลบันดาลให้ท่านสุขภาพแข็งแรงและร่ำรวยร่ำรวยต่อไปนะครับขอบคุณมากครับ ท่านี้ก็ขอบคุณแฟนคลับทุกท่านนะครับที่ติดตามให้กำลังใจกับผมมาโดยตลอดนะครับและก็ร่วมคอมเมนต์ร่วมแสดงความคิดเห็นนะครับเพิ่มเติมข้อมูลส่วนที่ขาดเหลือไปเข้ามานะครับแสดงความคิดเห็นและก็มาทักทายกันแบบเป็นมิตรอย่างสุภาพก็ขอกราบขอบพระคุณมาณที่นี้ด้วยนะครับขอให้แฟนคลับแข็งแรงนะครับสุขภาพดีร่ำรวยอย่าเจ็บอย่าจนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ